สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นรอบค่ำนะแนะนำสินค้ามาวันนี้นะครับ ผมจะเป็นปืนเจลนะฮะไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับ ก็มาหลายรุ่นอยู่นะฮะแต่ก็ไม่เยอะมากฮะก็สนใจก็สอบถามแคปหน้าจอสั่งซื้อได้ครับ นี่ก็จะเป็นลูกเจลนะฮะเราแนะนำก่อนเนาะที่ล้างแช่นะฮะเม็ดเล็กๆนะฮะเนาะแช่วันนี้อันนี้นี่หลายวันละครับที่ทิ้งไว้แต่เราแช่ให้มีความชื้นนะเผื่อลูกมันจะได้หล่อลื่นดีนะครับบางทีถ้าแห้งๆเกินไปอาจจะเป็นผุยได้นะครับโอเคนะครับอันนี้เราก็จะแช่ไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนาะก็ถ้างั้นก็เก็บไว้ได้ครับโอเคนะครับผมเก็บไปก่อนไม่กลัว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถูกใส่แล้วน้ำ แล้วก็จะคว่ำใส่ ปืนเจลนะฮะโอเค โอเคนะครับก็ไม่ยากครับเราก็แช่อย่างนี้ฮะเล่นก่อนเล่นนะฮะเนาะถ้านั้นก็ ครบสี่ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงเราก็เอาใส่กระปุกนะฮะไว้เล่นฮะโอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนะนำเป็นปืนเจลนะครับรุ่น อ่านี่ก็เคยมาเนาะแต่จะ แต่นี่เพิ่งมาสั่งมาเติมสต็อกนะครับผมจะเป็นอ่าหนึ่งแปดสองนี่ก็เป็นรหัสของเขา เอ อาร์ พี เก้า นะครับผม นี่ครับพวกนี้ก็ชาร์จแบตไว้เรียบร้อยอีกนี่ก็ไม่ได้ชาร์จไว้นอกกล่องนะเพราะเราจะต้องทดสอบให้ดูนะฮะว่าทำงานปกติหรือเปล่าหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าจริงๆปืนเจลนี่ยังไงก็ต้องทดสอบนะฮะเนาะเพื่อเผื่อว่าเช็คว่ามันทำระบบมันยิงได้ไหมถ้าไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนให้หรือเช็คให้ก่อนส่งอยู่ดีฮะเนาะนี่ก็ในกล่องก็จะมีคู่มือให้นะ เอ อาร์ พี เก้า นะฮะก็ นี่ก็กระสุนอย่างดีเลยครับสีขาวนะฮะ แต่มีแบตเตอรี่ให้เหมือนทุกกล่องเนาะที่ผมให้ดูก็คือมีมีหมดฮะมีครบมีประแจมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้นะฮะมีไขควงอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ฮะที่เราใส่นี่เปลี่ยนได้หลายแบบนะครับใส่ปลอกลดแสงนะฮะปลอกนะครับ คืออันนี้ก็ เป็นที่ชาร์จเนาะสายชาร์จมี magazine เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบด้วยเหมือนกันฮะ นะครับนี่ก็ถือเอาเอาออกมาเลยนะเนาะ โอเคนะครับ ก็สินค้าเพิ่งมาเนาะก็จะทดสอบให้ลูกค้าเลยฮะสนใจก็สั่งซื้อได้ราคาไม่แพงฮะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือชุดพร้อมเล่นแล้วก็เราก็พร้อมส่งค่าส่งฟรีนะฮะครับก็เอาไว้เล่นได้นะครับคือในราคาที่ถูกมากนะครับผมก็ต้องประกอบทีนะครับผม โอเคนะครับอ่า นี่นะครับ นี่ก็เป็น magazine เนาะที่ใส่ด้วยกันแต่เราต้องไปเดี๋ยวเราใส่ปากลำกล้องอีกทีตัวนี้จะโหลดกระสุนได้นะฮะมี blowback ได้ด้วยนะฮะ นะครับผมก็ถือว่า เป็นงานที่ใช้ได้เลยฮะนี่เขาเลื่อนได้เนาะใส่แบตนั่งเดียวแล้วพรุ่งนี้เราจะทดสอบอีกทีฮะโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้โมเดลมาใหม่ล่าสุดฮะ อันนี้ก็สิบแปดบวกก็คือเป็นเด็กโตนะครับก็คือเป็นถือว่าเด็กโตนะฮะเนาะ เขาเรียกว่าเจลประมาณเจลผู้ใหญ่ <laughs> ก็คืองานจะดีหน่อยฮะ
ไรเฟิลโมเดล
ฮะ
ไรเฟิล
อ๋อครับเฟิร์นโมเดลนะครับโอเคนะครับโอ้สวยงามครับเมื่อเช้าก็เราก็ทำคลิปนิ่งไปก่อนเนาะทำนิ่งฮะนี่จะเป็น พี ดี เอ็กซ์ นะครับผมเป็นยี่ห้อเป็นเป็นรุ่นไม่ใช่ยี่ห้อรุ่น พี ดี เอ็กซ์ นะครับนี่ก็เป็นอ่านะครับเป็นใบ เซอร์ใบอะไรของเขานะฮะครับเป็นงานจีนเนาะส่วนมากมาจากเมืองจีนหมดนี่คล้ายๆรุ่น เอ อาร์ พี เก้า เหมือนกันฮะแต่หน้าตาจะต่างกันนิดหน่อยทั้งทั้งศูนย์หน้าช่วงหน้าจะยาวกว่านะฮะ เนี่ยตัวนี้คล้ายๆกันเหมือนกันฮะเนาะแต่ magazine จะต่างกันนะครับแม็กยาวนี่แม็กสั้นนะฮะ จะเป็นแม็กคล้ายๆ เอ็ม โฟร์ นะฮะ ครับผมประมาณนี้ นี่ก็น่าจะโหลดกระสุน blowback ได้เลยฮะ นะครับในกล่องก็จะมีนี่รุ่นก็จะเป็นไอ้ลูกเจลอย่างดีนะฮะสีสีแดงเนาะ ให้มีก็ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเลยประมาณนี้อยู่ที่เขาแถมให้แล้วก็นี่นะฮะนี่จะเป็น ปลั๊กดินอย่างดีด้วย <laughs> เฉพาะรุ่นนี้ที่มีนะฮะที่เห็นจะมีแบตเตอรี่กับสายชาร์จให้เนาะโอเคนะครับพวกนี้เราก็ทำการทดสอบให้นะฮะ นี่เราก็ นะครับผม ก็คือว่า สวยงามอีกรุ่นนะฮะรุ่นนี้ก็บอกราคานะครับก็ไม่แพงห่างก็สูงกว่าตัวเมื่อกี้ เอ อาร์ พี เก้า ไปนิดเดียวเองก็ราคาอยู่ สองพันเก้าร้อย เองครับนี่ชุดพร้อมเล่นแล้วก็พร้อมส่งฟรีนะฮะ นะครับเท่นะครับผมโอเคนะครับผม ที่วางนี้นะผมเอานี่วางด้วยกัน อาร์ พี เก้า เห็นไหมฮะ นี่ครับมันจะยาวกว่า magazine ต่างกัน มันอยู่ที่ ดีไซน์ของแต่รุ่นนะครับเนาะเขาทำนี่เป็นพลาสติกอย่างดีเป็นไนลอนนะครับผมไม่ใช่เป็น เอ บี เอส นะครับนี่เป็นเกรดเกรดคือเกรดอย่างดีขึ้นมานะฮะโอเคต่อไปนะครับผมจะเป็น เอ เค ขีดเจ็ดสี่ ยู ขีด เจ สิบสอง คืออาจจะ เจ สิบสอง นะครับประมาณนะครับผมนะฮะ นี่ก็สิบแปดบอมกันนะรุ่นนี้จะพับฐานได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือรุ่นนี้สองรุ่นนี้จะไม่เคยเอามาเลย <laughs> เป็นใหม่ล่าสุดจากของร้านนะเนี่ยนี่เราต้องมาใส่ประกบข้างหน้าเนาะ ครับแบตเตอรี่นะฮะ magazine เป็นแนว เอ เค นะครับ อ่าเจ็ดสี่มันจะมันจะนั่นฮะคือใส่ magazine ได้ไงมันเท่มาก นะครับผมนี่ก็จะมีชุดก็ มีแว่นตาให้เนาะครับแว่นตาให้ มีลูกให้อยู่ห้าซองห้าร้อยก็ สองพันห้าร้อย นะครับ มีคู่มือให้อันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ แล้วก็ทำการชาร์จเรียบร้อยนะ ถ้าไม่ชาร์จได้ไม่ได้นะครับไฟอ่อนก็จะเสียนะ นะครับพวกนี้เราจะทดสอบครับผม โอเคนะครับนี่ก็มีสายชาร์จให้ นี่ประกบก็คือต้องใส่ข้างหน้าเนาะ นะครับจะหนักเลย นี่ครับประมาณนี้ศูนย์ นี่ก็คือนี่ต้องใส่อย่างนี้นะครับใส่แบตเตอรี่ข้างหน้านะฮะ ครับประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ใส่พวกลดแสงข้างหน้า โอเคนะครับผมพวกนี้เดี๋ยวประกอบแล้วจะทดสอบให้ดูนะครับ ทีนี้ราคาก็จะบอกไปเลยนะราคาก็ก็ไม่สูงนะครับเป็นราคาที่น่าจับต้องได้หมดเลยฮะพร้อมชุดพร้อมเล่นพร้อมส่งก็คิดไป สองพันเก้าร้อย เองนะ <laughs> ถือว่าพอๆกับตัวนี้เลยก็แล้วแต่เราชอบ เอ เค หรือว่าสไตล์ P D X ดี เอ็กซ์ นะฮะประมาณนี้ นะครับโอเคนะครับต่อไปเป็น เอ เค อีกรุ่นนะฮะรุ่นนี้ก็เป็น เจ็ด สีเหมือนกันเป็นสีดำโอ้ไม่ใช่นี่เป็น เอ็ม เค สิบแปด รุ่นไปตัวนี้ แกจะเป็นรุ่นล่าเอาไว้หลังสุดนะฮะอันนี้เป็น เอ เค เจ็ด สี่ นะ <coughs> ครับโอ้โหสวยงามครับเป็นกระบอกใหญ่มาก นะครับนี่จะแบบสามเซลล์นะฮะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะนั่นจะ เจ็ดจุดสี่สอง โวลต์นะฮะ นี่สายชาร์จมีแบตให้แต่ลูกจะเป็น <laughs> สีสีลุงสีรวมเลยนะครับผมนี่ต้องประกอบอีกทีฮะ นะครับผม นะครับราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนนิดหน่อยฮะ ครับนี่ฮะสวยงามมากกระบอกใหญ่มาก เจ็ดสี่นะฮะนี้ก็ต้องเตรียมประกอบพันท้าย นะแมกกาซีนนะฮะเนาะเดี๋ยวให้ดู นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ไม่เคยเอามาครับเป็นล่าสุด ก็น่าสะสมนะครับ ส่วนใหญ่ปืนเจลจะราคาไม่แพงนะครับน่าไงก็น่าน่าเล่นมากๆฮะปืนเจลนี่ฮะ เขียวได้เลยเนี่ยครับ แล้วก็ใส่พันท้ายอีกที พันท้ายผมให้ดูปึ๊บนี่ นี่ครับต้องมาเกี่ยวนี่ เดี๋ยวต้องประกอบอีกที ครับเนี่ยจะเท่มากเลยฮะจะยาวมากนะฮะ โอเคนะครับผม อ่าพันท้าย ค่อยว่ากันที นี่ครับ นี่นะครับโอเค ก็ราคาก็เดียวกันฮะเปิดตัว ไปเดียวกันฮะทำไม ตัวนี้ก็อยู่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบนะครับผม ก็คือจะราคาจะสูงหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นรุ่น เอ เค รุ่นใหญ่แล้วโอเคต่อไปเป็น เอ็ม เค สิบแปด ฮะรุ่นนี้ เอ็ม เค สิบแปด นี่โอ้โหหนักมากฮะ งานดีมากเลย ผมจับดูแล้วมันหนักแล้วเนี่ย นะครับมาคลิกลองลึกด้วยนะฮะ สวยงามมากครับมันคลิก ดูได้นะฮะ นี่ครับเป็นรูปม้า นี่เป็น semi เป็นเนี่ยคือไปทำแบบ สุดยอดฮะงานดี นะครับงานถือว่า เป็นไนลอนเป็นอะไรนะฮะแต่ไม่ถึงกับโลหะนะตอนนี้ ครับ นี่พันท้ายก็อย่างดีด้วย นะครับล็อกได้อย่างดี ครับวันนี้ทำการทดสอบนะครับวันนี้ เป็น เอ็ม เค สิบแปด นะฮะมี magazine ให้ด้วย ครับผมเดี๋ยวเราจับกัน กันนะฮะแป๊บเดียวปึ๊บ ให้ดูหมดเนาะมีอะไรบ้างปึ๊บ ครับอ่า magazine นะครับ เอ็ม โฟร์ มีคู่มือให้ด้วยนะครับผม นะครับ เอ็ม เค สิบแปด พวกนี้ก็แนะนำทีแล้วก็จะมีศูนย์หน้าศูนย์หลัง นะครับรุ่นนี้จะไม่มี dot นะครับถ้าเป็นปืนแนวเจลผู้ใหญ่จะไม่มี dot ให้นะครับนะครับเป็น เจ็ดจุดสี่ นะครับยังไม่เป็นสามเซล มีสายชาร์จให้นะฮะ มีลูกให้อ่า ลูกสีขาวเนาะอ่าถ้ามีศูนย์หน้าศูนย์หลัง นะครับเป็นศูนย์หลังก็ทำแบบบีบีกันนะฮะ รุ่นพี่ อันนี้เป็นรุ่นน้อง ก็มีประแจให้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย เองนะ โอ้เท่มาก นะครับผม นี่ครับเท่ โอเคนะครับ อันนี้ก็แนะนำล่าสุดก็นี่เป็น นะครับแมกกาซีน ที่ใช้ใส่ลูกได้เยอะ <laughs> รุ่นนี้เดี๋ยวเราทดสอบกับหลายๆรุ่นดูว่าจะใส่ได้แต่น่าจะเป็นรุ่นนี้มากกว่า รุ่นนี้น่าจะได้ดูนะฮะรุ่นนั้นก็ดูอีกทีอาจจะไม่ได้แต่ เอ เค นี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะจะเป็นแบบคล้ายๆมีลูกกระสุนด้วย นะครับดูฮะ นี่ก็จำหน่ายต่างหากเนาะ ครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับผม ถ้าสนใจ รุ่นไหนก็สอบถามหรือว่า สั่งซื้อได้นะครับผมเพราะเราก็พร้อมจำหน่ายเลยฮะราคาไม่ไม่สูงนะครับพร้อมเล่นหมดเลยนี่ก็มีคูปองแจกให้ด้วยนะมีสามโปรนะ <laughs> ที่เราลงก็มีโปรแรกก็คูปองเนาะโปรที่สองก็ถ้าซื้อครบพันบาทก็ลดไปสิบบาทฮะ นะฮะถ้าซื้อคือเพิ่มเป็น สองพัน สามพัน ก็ลดไปตามนั้นเลยนะฮะแล้วก็ถ้าครบ พันบาทนี่ก็ให้หนึ่งแต้มนะครับครบสิบแต้มก็เราก็มีของรางวัลให้นะครับที่ลงในเดี๋ยวเราจะลงในในคลิปอีกทีนะครับโอเคนะครับผมสนใจก็ ยังไงก็ยังไงก็สนใจก็สอบถาม ซื้อไปเล่นได้ครับ ปืนเจลนี่เป็นปืนที่ไม่แพงเป็นปืน แนวของเล่นที่ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ทำมารูปแบบสวยงามขึ้นนะฮะ การที่ทดสอบมายิงก็ทนทานด้วยครับไม่ไม่มีเสียงง่ายๆโอเคนะครับผมไงพวกนี้พบกับการรีวิวสาธิตการทดสอบว่า แรงเท่าไหร่นะฮะเรายิงโอเคหรือเปล่าสมมติหรือเปล่านะโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ